ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านนะครับ เอฟ ซี แฟนมวย เอฟ ซี ไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวกันวชิรวิทย์นะครับ เทรนเนอร์บ้านนอกนะครับ วันนี้ก็ มาพูดคุยกับ เรื่องมวยอีกวันหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ พูดเรื่อง ของนักมวยดาวรุ่งศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เทรนเนอร์บ้านนอกแอบจับตามองนะครับ แอบจับตามองนะ ฟอร์มถือว่าตอนเปิดตัวไม่ ไม่หวือหวาแล้วก็ไม่ร้อนแรงนะครับ ฟอร์ม ฟอร์ม ติดนะครับ ก็คือไฟต์แรกคือเปิดตัวแพ้นะครับ เจ้าชาโดสิงห์มาวิน นักชกยอดยอดกตัญญูคนหนึ่งนะครับ ผมหวังลึกๆนะนักมวยคนนี้อาวุธหนักแข้งหนักนะครับ เสริม อาวุธมวยไทยเข้าไปอีกนิดนึงศอก นะครับศอกเข้าไปอีกนิดนึง อาวุธหนักครับ ผมว่า คนนี้สามารถ ทาบเบอร์ต้นๆอย่างตะวันฉายหรือ พี่โจ นะครับ เพราะว่าตะวันฉาย เคยแพ้สิทธิชัยมานะครับ นะครับ เคยแพ้สิทธิชัยมา ผมว่าก็น่าดูนะ ก็น่าดูเป็นมวยแข้ง แข้งแรกแข้งชาโดแข้งขวาเนาะตะวันตะวันฉายนี่แข้งซ้ายนะครับ ผมว่าชิงไหวชิงพริบกันดีนะ แต่เบอร์เบอร์มวยยังไม่น่าถึงตะวันฉาย แต่ผมว่า ก็น่าดูก็น่าดูเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนมวยคิด แฟน ศึกวันแชมเปี้ยนชิพคิดยังไง คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ผมว่าหวังลึกๆ เด็กคนนี้มีของมีของครับ เสริมอาวุธเข้าไปอีกนิดนึง ความหนักโอเค เสริมศอกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เป็นมวยที่ไม่เร็วมาก ไม่เร็วมากแต่อาวุธหนักนะครับ ส่วน ตะวันฉายนี่เขาจะเป็นมวยที่ออกแข้งได้เร็ว แข้งซ้ายได้เร็วนะครับ เนาะก็น่าดูนะ ก็น่าดูนะครับ ก็รออีกสัก สองสาม ไฟต์นะครับ ชาโดเป็นนักมวยที่ มีโอกาสทะลุ ทะลุไปได้ไกลนะครับ มีโอกาส เป็น นักมวยที่ไม่หวือหวา แต่ผมว่ามันดูแล้วมันอาวุธได้ครับ อาวุธได้ เสริมอาวุธ เสริมความแข็งแกร่งไปอีก สักไฟต์สองไฟต์นะครับ มีโอกาสขึ้นเบอร์ต้นๆของ ranking ได้ วันนี้เทรนเนอร์บ้านนอกก็ มีเรื่องพูดคุยประมาณนี้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์เป็นส่วนตัวคำไหนที่ผมพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวการวิเคราะห์นะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ เอามาพูด วันนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ